ซับอยู่ห้าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมโมเดลในรายการ VS Gamer ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา โปรโมท channel ชมพู่เลิฟไลท์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะจำแนกพวก ลาย official ต่างๆ นานาดูนะครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มเสียงแป๊บ
สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้นะคะก็ ให้ฉันดูไม่เป็นไรจ้า โอเคค่ะวันนี้ค่ะ รีวิวสกุชชี่ ของแท้ ที่ได้มาเมื่อวาน
อะไรเด้งเยอะชิบหายเลย
ก็ได้มา3ชิ้นด้วยกันนะคะ ก็ ถึงไม่มีคนดู ก็จะสดอยู่อย่างนี้เลยเนาะ โอเคก็เป็น3ชิ้น ที่ได้มาเมื่อวาน ไปดูชิ้นที่
นี่ดูนะฮะ นี่ก็จะโชว์พวกสกุชชี่แล้วนี
โย โย่ ของแท้เลย่
คือ intro ใหม่ล่าสุด นะ ของเขาเฮียหน้าจอทำไมเป็นแบบนี้วะ นี่นะครับ เป็น intro มาใหม่นะ สวยเปล่า เป็น intro ล่าสุดเลยนะครับ ก็ใครรู้วิธีทำ intro ก็บอกใต้คลิปนี้หน่อย เดี๋ยวผมจะไปติด channel ผมไม่รู้นะว่าทำไง นี่ อะไรประมาณนี้เขาก็เล่นเกม Minecraft ด้วย ซึ่งไม่ได้อัดนานเสียงอาจจะแหบๆไปหน่อย
เฮ้ยโยสวัสดีค่ะวันนี้นะ
เช็ด เอาไมค์กล้องเป็นแบบนี้วะ
เฮ้ยโยสวัสดี
เช็ด What's up guy
เฮ้ยโยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับ ชมพูลอฟลี่นะ นี่
ชมพูเลิฟลี่ไม่ใช่เลิฟไลท์กรรม
ฮะ
เลิฟลี่เลิฟลี่
น้องเราเล่นอยู่เหรอตอนนี้
ก็ขอโทษครับขอโทษ
โอเคให้มันเปิดนะ ขอเข้าใจ
ถ้าเกิดคุณชมพูเลิฟลี่ยังอยู่ ยังมาดูอยู่นี่นะครับผมขอโทษ
ชื่อใช้ไม่ได้เหรอ
เป็นเพื่อนครับ ชมพูเลิฟลี่นี่เป็นเพื่อนครับ
โอเคเดี๋ยวขอเป็นชื่อก่อน เวลาจะถ่ายคลิปค่อยมาเอาใหม่ นะ น่าจะใช้ได้แล้วนะ
โอเคนะครับ ก็ อะไรประมาณนี้นะครับ
ก็จะมีการไอเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆโอ้ย อะไร skin เฉพาะของฉันทำไมมันมาเยอะจุงเบย
<laughs> บางทีอาจจะมีคำหยาบนะครับโอเคพอละ
ใครมันเล่นของฉัน
ถ้าเกิดใครอยากดูก็เดี๋ยวผม ก็ต้องเข้าไป ช่อง ตันหยงทีวีนะครับ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เขายังไม่ได้ค่อยลงอัพคลิปเลยนะครับ เสียงแหบไปนิดนึง นี่ไงตันหยงทีวี
เนี่ย
นี่ครับโปรโมท channel นี่
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กด
วันนี้เรามาโปรโมท
แชร์
channel ของชมพูเลิฟไลท์นะครับ
กด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ ใครชอบกดไลค์ผม
channel นี้
ชอบ
เป็น channel
มากๆ กด sub นี่ตันหยงทีวีเขียนแบบนี้นะ นี่
ที่เล่นเกม Line Play นะครับ
ตันหยงทีวี
กับ รีวิวสกุชชี่นะครับ เป็น channel เล่นเกมด้วยนะ
นี่อธิบายละเอียดกว่าผมอีกนะ โอเค ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด
ก็อย่าลืมกด
sub สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีคร
ไลค์กดแชร์กัด Subscribe
บ อย่าลืมกด subscribe นะครับ
คลิปนี้ด้วยแล้ว